มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ส่องเลขพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล รุ่นเหนือดวงเศรษฐีคึกคัก วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่อุโบสถวัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่เร็ว ฉันติโก วัดหนองโน อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกรูปหล่อหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล รุ่นเหนือดวงเศรษฐี ขนาดหน้าตัก เก้า นิ้ว และขนาดหน้าตัก ห้า นิ้ว รวมถึงเหรียญหล่อเหนือดวงเศรษฐีเนื้อเงิน เนื้อชนวน สร้างจำกัดจำนวน ทางนี้นะคะ ในพิธีนะคะ มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ร่วมพิธีนั่งปกอธิษฐานจิตภายในอุโบสถด้วยค่ะ หลังเสร็จสิ้นพิธีคอหวยได้พากันแห่จุดธูปเลขมงคลเสี่ยงโชค ขอพรบริเวณมณฑปหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล เป็นจำนวนมากพร้อมทั้งเสี่ยงเซียมซีล้วงไหเพื่อขอรับโชคลาภอย่างคึกคัก ซึ่งบางคนได้เลข สองสองเก้า ศูนย์แปดเจ็ด และ ห้าหนึ่งหก ค่ะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ทั้งนี้หลวงปู่หมุน สิริอายุ หนึ่งร้อยเก้า ปี เป็นพระปรมาจารย์อมตะมหาเถระห้าแผ่นดิน ปริญญาธรรมห้าประโยค ผู้เคร่งครัดในสัจจะบารมี ผู้เรืองเวทวิทยาคม แกร่งกล้าในกสิณ ถือสัจจะเท่าชีวิต ปฏิบัติกรรมฐานทุกอิริยาบถ ทายาทผู้สืบสาย พุทธาคม พระอริยเจ้าสำเร็จลุน แห่งนครจำปาสัก มีศิษยานุศิษย์มากมาย ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือศรัทธา เป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบัน สำหรับท่านใดนะคะ ประสงค์ร่วมบูชารูปหล่อหลวงปู่หมุน สามารถติดต่อเจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ